กันต่อไปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวยมากๆพี่น้องดูสิสีชมพู สีบานเย็นสีขาวโอ้ แล้วก็มีต้นพับที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง สวยมากๆพี่น้องดูสิสีชมพู สีบานเย็นสีขาวโอ้ แล้วก็มีต้นพับ สวยมากๆค่ะคลิปนี้ก็เอาดอกไม้ ให้คุณมาฝากค่ะเป็นกำลังใจสิค่ะ สีสวยมากค่ะพี่น้อง ก็จะสวนยอมได้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ดูอีกด้านหนึ่งค่ะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยมากๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาดอกไม้ ให้คุณมาฝากค่ะเป็นกำลังใจที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ก็ชมกับธรรมชาติชมกับความงาม สวยงามมากค่ะ หน้าหนาวค่ะพี่น้องก็สวยงามคนละแบบค่ะ งั้นก็พาเดินดูค่ะ ก็จัดสวนหย่อม สวยมากๆเลยค่ะฝาก น้องสวยมากๆค่ะ นี่เขาจัด เป็นพุ่มสวยเลยค่ะต้นไม้ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ระฆังที่โบสถ์ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฝากค่ะอากาศดีดีค่ะพี่น้อง สิค่ะ สีสวยมากค่ะพี่น้อง ก็จะสวนยอมได้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง ดูอีกด้านหนึ่งค่ะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ระฆังที่โบสถ์ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฝากค่ะอากาศดีดีค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ระฆังที่โบสถ์ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฝากค่ะอากาศดีดีค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากค่ะก็ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่หน้าหนาวค่ะพี่น้องก็สวยงามคนละแบบค่ะ งั้นก็พาเดินดูค่ะ ก็จัดสวนหย่อม สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ดูสิคะ พุทธรักษาก็มีค่ะ ร่มรื่นมากค่ะก็ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่สวยมากๆพี่น้องดูสิสีชมพู สีบานเย็นสีขาวโอ้ แล้วก็มีต้นพระพุทธสิคะ สีสวยมากค่ะพี่น้อง ก็จะสวนยอมได้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง นู่นค่ะ น้องสวยมากๆค่ะ นี่เขาจัด เป็นพุ่มสวยเลยค่ะต้นไม้ สิคะ สีสวยมากค่ะพี่น้อง เขาจะสวนยอมได้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ สีหวานมากเขาจัดสวยสวยค่ะ จะสวยทุกฤดูกาลค่ะพี่น้องตั้งแต่ ฤดูที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สวยมาก อากาศดีดีค่ะคนก็เริ่มออกมาเดินเล่นกันเยอะมากเลยค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องสวยงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้ ยายแดงก็เอาดอกไม้งามๆในสวนสาธารณะมาฝากค่ะพี่น้อง หลากสีสันค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากค่ะก็ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ไปกันต่อไปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ก็ชมกับธรรมชาติชมกับความงาม สวยงามมากค่ะ หน้าหนาวค่ะพี่น้องก็สวยงามคนละแบบค่ะ งั้นก็พาเดินดูค่ะ ก็จัดสวนหย่อม สวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆพี่น้องดูสิสีชมพู สีบานเย็นสีขาวโอ้ แล้วก็มีต้นพระพุทธ ก็ชมกับธรรมชาติชมกับความงาม สวยงามมากค่ะ ดูอีกด้านหนึ่งค่ะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ไปกันต่อไปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ อากาศดีดีค่ะคนก็เริ่มออกมาเดินเล่นกันเยอะมากเลยค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องสวยงามมากๆเลยค่ะหน้าหนาวค่ะพี่น้องก็สวยงามคนละแบบค่ะ งั้นก็พาเดินดูค่ะ ก็จัดสวนหย่อม สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยมากระฆังที่โบสถ์ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฝากค่ะอากาศดีดีค่ะพี่น้องหน้าหนาวค่ะพี่น้องก็สวยงามคนละแบบค่ะ งั้นก็พาเดินดูค่ะ ก็จัดสวนหย่อม สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ดูสิคะ พุทธรักษาก็มีค่ะพี่น้อง ดูสิคะ พุทธรักษาก็มีใบไม้ผลิฤดู หน้าร้อนแล้วก็ ใบไม้ร่วงแล้วก็ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะกับเสียง ใบไม้ผลิฤดู หน้าร้อนแล้วก็ ใบไม้ร่วงแล้วก็ระฆังที่โบสถ์ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฝากค่ะอากาศดีดีค่ะพี่น้อง มอง สุดลูกตาเลยค่ะพี่น้องดูสิคะ สวยมากๆค่ะพาชมด้านนี้ค่ะ โอ้ น้องดูสิ <laughs> ดอกสีสวยมาก <laughs> ก็เอาบรรยากาศสวยๆอากาศดีสิค่ะ สีสวยมากค่ะพี่น้อง เขาจะสวนยอมได้สวยมากเลยพี่น้อง ที่ กับดอกไม้มาฝากค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง